สวัสดีค่ะ ออนค่ะ หรือณัฐวิภาเม่นใจหนักค่ะ จะมาเล่าเรื่องประทับใจ ที่ได้ไป Diamond แคมป์วันที่ สิบ สิบเอ็ด นะคะ ที่ภูทานรีสอร์ท ออนรู้สึกประทับใจมาก เป็นครั้งแรกที่ออนได้ไปร่วมกิจกรรมเข้าแคมป์กับเพื่อนๆ บ้านสุขภาพปางพัดนะคะ ออนมีความรู้สึก สนุกกับเพื่อนถึงออนจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อน หลายๆอย่าง แต่ออนก็มีความสุข รู้สึกสบายใจได้ไปเจอกับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่บ้านเดียวกัน มันมีความอบอุ่นดีอะค่ะ ในครั้งแรกที่ออนได้ไปแบบนี้ ได้ไปเข้าแคมป์ ได้ไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ เป็นบาง อย่างออนก็ขอขอบคุณบอสมากๆนะคะที่ให้โอกาส ออนประทับใจ เพื่อนๆทุกคนเป็นกันเอง เหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ถึงออนจะไม่ได้ร่วมกิจกรรม ล่องแก่งกับเพื่อนๆ ออนก็ประทับใจมากค่ะ มีความสุขสนุกไปกับเพื่อนๆ ออนขอขอบคุณโค้ชโจ้ด้วยนะคะ ที่ให้ความรู้ วิธีทำงาน บ้านสุขภาพปางพัดนะคะ สุดท้ายออนก็ขอขอบคุณบริษัท บ้านสุขภาพปางพัดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ